สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิปความรักของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรประจำเดือนตุลาคม 2566 กันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป มาดูว่าสถานการณ์ความรักที่ผ่านมาของชาวธาตุดิน กันพฤษภมังกร เป็นอย่างไรบ้างที่ผ่านมาคุณเจอสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรก Six of Pentacles Page of Pentacles Wheel of Fortune Four of Cups และก็ Four of Pentacles นะคะ พลังงานความรักที่ผ่านมาของชาวธาตุดิน กันพฤษภมังกร แน่นอนเลยความรักของคุณ คุณไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ทุ่มเทให้ใครคนใดคนหนึ่งคนที่คุณรักคนที่คุณ หวังว่าชีวิตนี้ อยากหยุดอยู่ที่เขา มีการ ตั้งเป้าหมาย อนาคตสร้างอนาคตไปด้วยกัน บางท่านอาจจะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ คุณอาจจะช่วยเหลือเขา หรือในระยะเวลาที่คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันน่ะ มันเป็นการสร้างครอบครัวมีการวางแผนครอบครัว เพื่อความมั่นคงในอนาคต แต่สิ่งที่คุณเจอ สิ่งที่คุณทุ่มเทให้เขาคนคนนี้ เขากลับแบ่งใจ แบ่งเงินส่วนที่ได้น่ะไปให้คนอื่น หรือ บางท่านอาจจะ อยู่ในสถานการณ์เคยเจอสถานการณ์ที่เหมือนคุณทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นค่าน่ะ มองคนอื่นดีกว่า หรือสิ่งที่คุณกับเขาทำเขาอาจจะถ้าไม่ใช่มีบุคคลที่สามก็จะเป็นครอบครัวของเขาญาติพี่น้องของเขา ที่เขาต้องคอยดูแลเยอะแยะมากมาย มีการแบ่งเงินส่วนนี้ ไปให้กับครอบครัวของเขาก็ได้ ความรักของคุณมันเป็นเหมือน คนคนนี้ อาจจะเป็นรักๆเลิกๆอาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยพบเคยเจอเคยเป็นเพื่อนเก่าก็ได้คนรักเก่าสมัยเรียนก็ได้คนที่คุณเคยรู้จัก คนนี้คนที่คุณคิดว่า จะไม่มีโอกาส ได้กลับมารักกันได้กลับมาเจอกันแต่สุดท้ายโชคชะตาก็ดลบันดาลให้คุณกับเขา ได้กลับมารักกันได้มาอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้าย มันก็มีเรื่องบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้า คนของคุณ นำเงินส่วนนี้ผลประโยชน์ที่คุณกับเขาสร้างมาด้วยกันน่ะ ไปให้บุคคลที่สาม ตัวคุณเองเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับ ความรักมากๆเหนื่อยมากๆคุณเองเหมือน มีคนเข้าหาคุณนะบางทีคุณอาจจะเป็นคนดูดีมีเสน่ห์เป็นคนเก่ง คนเข้าหาเยอะคนจีบเยอะแต่คุณไม่อยากมองใครแล้ว เหนื่อยแล้วกับความรัก ทุ่มเทไปก็ไร้ประโยชน์ทุ่มเทไปเขาก็ไม่เห็นค่ามันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย กับความรักที่คุณเจอ ตอนนี้บางคนบางท่านอาจจะปิดใจตัวเองปิดหัวใจของตัวเองขอพักก่อนเหนื่อยแล้วกับความรัก ยังไม่อยากมองหาใคร เจ็บแล้วทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นค่า นี่คือสถานการณ์ความรักที่ผ่านมาของคุณนะคะชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรมาดูว่าเอาคำ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร เอาคำอาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูพลังงานเอาคำ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรมาดูนะคะ ไพ่ใบแรก Six of Swords Ace of Swords Six of Cups Queen of Cups และก็ Queen of Wands นะคะ สถานการณ์ความรักอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร มันเหมือนคนเก่าที่จบกันไป จะเป็นคนคนนี้หรือเปล่า คนที่คุณรักและทุ่มเทให้ คุณกับเขาได้จบความสัมพันธ์กันต้องจบความสัมพันธ์กันทั้งที่ยังรัก ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นฝ่ายเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือเขาเองที่เลือกเดินออกจากความสัมพันธ์กับคุณ แต่ไม่ว่าเป็นใครที่เลือกเดินออกจากความสัมพันธ์มันจำเป็นต้องจบ เพราะไปต่อไม่ไหว บางทีคุณอาจจะรับ ไม่ได้กับคนคนนี้ ที่เขาโกหกหลอกลวงคุณมากมาย บางทีเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ละอายใจ ที่ทำผิดต่อคุณ และขอเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือคุณเองที่เป็นฝ่าย ขอจบความสัมพันธ์เพราะเบื่อหน่าย รักนะรักมาก แต่เขาก็หลอกลวงคุณเยอะแยะมากมายเลย แต่จะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายเดินออกจากความสัมพันธ์ คนคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยคุณ เขาจะมาขอโอกาสจะมาขอโทษคุณ อยากเริ่มต้นใหม่ คนคนนี้ อาจจะไปเจอสถานการณ์ที่ทำให้เขารู้ว่า ณวันเวลาที่เขาไม่มีคุณน่ะ ชีวิตเขามันไม่ได้เรียบง่าย เขาก็เลยอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณ แต่ว่าตัวคุณเอง เหมือนมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ ไม่แน่ใจว่าคุณกับเขา อาจจะไม่ใช่แค่ธุรกิจ บางท่านอาจจะมีลูกด้วยกัน มันทำให้คุณน่ะ ต้องตัดสินใจว่า คุณจะให้อภัยคนคนนี้หรือเปล่า เพราะว่าอยากให้ครอบครัวกลับมารักกัน อยากให้ครอบครัว กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่คุณก็อยู่ในมุมของคุณ ถ้ากลับมาแล้ว เขายังทำตัวไม่ดี ทำเรื่องราวไม่ดีต่อคุณอีก คุณเองก็พร้อมจะตัด คุณเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ณวันเวลาที่คุณอยู่กับเขานะ คุณเป็นคนดูแล take care เป็นผู้นำ มีลักษณะของการเป็นผู้นำสูงมากๆ ถึงคนคนนี้ จะกลับมาหรือไม่กลับมา คุณเองก็อยู่ได้ ด้วยความสามารถด้วยเกียรติของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องง้อใคร แต่เขาจะกลับมาง้อคุณแน่นอน คนคนนี้ยังไงจะกลับมาขอโอกาสกับคุณนะคะ อยู่ที่คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า ถึงคุณไม่ให้อภัยคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณก็สามารถดูแลครอบครัวของคุณได้ เพราะคุณเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของตัวเองสูงมากๆเช่นกัน มาดูว่า Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ มาดูพลังงาน Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ Forgiveness คือการให้อภัย แน่นอน คนของคุณอาจจะทำผิดต่อคุณ คนที่คุณรัก เขาอาจจะทำผิดต่อคุณ แต่คุณต้องถามใจตัวเองว่าคุณยังรักคนคนนี้มากแค่ไหน ถ้าคุณยังรักเขา คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาเช่นกัน เริ่มต้นกันใหม่ คนเรามันมีโอกาสผิดพลาดกันได้เสมอ บางท่านยังรักยังรอไม่ว่าเขาคนนี้จะทำผิดแค่ไหน คุณก็ยังรอเขาพร้อมที่จะให้อภัย เพราะคำว่ารัก เพราะคำว่าครอบครัว แต่บางท่าน ถึงจะรักมากแค่ไหน ยอมให้อภัยแต่ก็ไม่ขอกลับไป นั่นคือสิทธิ์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร ขอให้รักตัวเองด้วย ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป ขอให้ทุกคนทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ